สวัสดีครับ จากเพจ KamiGadget นะครับ วันนี้ผมได้ตัวตัวนี้มานะครับ เป็นกากบาทเป็นที่ตัวตัว X นะฮะ ตัวนี้คือ ห้าศูนย์หนึ่ง เอ นะครับ ในกล่องเขามาเนี่ยเขาจะมีมากับตัว booster ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอามือถือเนี่ยบังคับตัวนี้ได้นะครับ นี่คือหลักๆของในกล่องเขามา ระยะการบินของเขาประมาณสัก หนึ่งร้อยถึงสามร้อย เมตร เท่าที่ผมลอง test ดูนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่ผมจะมาแนะนำเนี่ย ตัวนี้ผมจะไม่ใช้ละนะครับ ผมจะมาใช้ตัวรีโมทของ ห้าศูนย์สอง นะฮะ เอ๊ะ ทำไมผมถึงได้แนะนำเป็นตัวนี้ หมายความว่าเราเล่น ห้าศูนย์สอง จนเบื่อนะครับ หรือ ห้าศูนย์สอง นี่หมดสภาพการเล่นแล้วนะครับ ตัวรีโมทเองนะครับ สามารถที่จะต่อกับ ห้าศูนย์หนึ่ง เอ ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องอัปเกรดเฟิร์มแวร์นะ เดี๋ยววันนี้ผมลองดูก่อนว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการเชื่อมต่อนะครับสองตัวสองตัวนี้กับวิธีการเล่นแล้วเนี่ยมันจะได้ผลยังไงนะครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกนะครับ โดยการ calibrate ตัวรีโมทนะครับ ดัน stick ไปทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็กดปุ่ม power on นะครับ เมื่อขึ้น calibrate stick mode ทู แล้วนะครับ ให้เราวน stick ไปทางขวามือ สามรอบครับ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยนะครับ แล้วกดทิมด้านขวาทิ้งไว้ เท่านี้คือการ calibrate รีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเชื่อมต่อ ห้าศูนย์หนึ่ง เอ กับรีโมทตัวนี้นะครับ โดยการปิดรีโมทก่อนนะครับ แล้วกดตัวกล้องถ่ายรูปค้างไว้นะครับ แล้วเปิด power on นะครับ พอขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ ให้เราต่อไฟเข้ากับตัวนั้น แล้วทำเหมือนตัวเดิมครับ เชื่อมต่อได้เลยนะครับ พอมันเสร็จแล้วเราก็มาวางไว้เรียบๆ พอดังติดแล้วนะฮะนะครับ แล้วขึ้นให้ Calibrate Compass หนึ่ง นะครับ ทำตามเดิมเลยนะครับ Calibrate Compass หนึ่ง นะครับ เมื่อขึ้น Calibrate Compass สอง นะครับ เราตั้งโดรนขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ แล้วก็หมุน เรียบร้อยนะครับ หน้าจอเคลียร์แล้วนะครับ เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ ลองลองสังเกตไฟดูนะครับ เมื่อทำการ calibrate แบบนี้เสร็จแล้ว ถ้าดูดูที่ปลายไฟนะครับ ถ้าเป็นของตัว ห้าศูนย์หนึ่ง เอส เนี่ยเขาจะเป็นไฟแฟลชกระพริบ นะครับ แต่ ห้าศูนย์หนึ่ง เอ เนี่ยเขาจะเป็นไฟค้างนะครับ จะแตกต่างกันตรงนี้นะ ต่อไปนะครับ calibrate อันต่อไปนะครับ ดัน stick ไปทางทางขวามือนะครับ แล้วโยกซ้ายขวา จนกว่าสถานะไฟจะเปลี่ยนนะครับ พอสถานะไฟเปลี่ยนแล้วก็รอสักครู่นะครับ จนกว่าไฟจะค้างแบบนี้อีกรอบหนึ่ง นะครับ เสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ถ้าไฟค้าง นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราทำขั้นตอนสุดท้ายโดยการหาอะไรมารองอย่างนี้นะครับ พอขั้นตอนสุดท้ายนี้เหมือนเดิมนะครับ เราจะไม่ยกโดรนขึ้นมานะครับ ให้ดัน stick ขึ้นบนนะครับ ค้างไว้แล้วสับขึ้นลงครับ จนกว่าสถานะไฟจะเปลี่ยนนะครับ เมื่อเปลี่ยนแล้วนะครับ รอให้เขา เป็นไฟหมุน เห็นไหมครับ ไฟมันจะหมุน ให้เราหมุนตามไฟเลยนะครับ ตรงนี้เราไม่ ยกโดรนขึ้นนะครับ หมุนจนกว่าไฟจะค้างทั้งสี่ดวงนะครับ พอค้างแล้วปล่อยนะครับ แล้วเขาจะให้หมุนอีกรอบหนึ่ง นะครับ หมุนแล้วนะฮะ พอไฟค้างทั้งสี่ดวงนะครับ ถ้าเสร็จแล้วไฟจะค้างลักษณะนี้นะครับ ข้างหน้าข้างหน้าจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ข้างหลังจะเป็นสีแดง ตัวนี้ เสร็จขั้นตอนตามการ calibrate แล้วครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นดูครับ ขั้นตอนการสตาร์ทนะครับ เหมือน ห้าศูนย์หนึ่ง เอส ทั่วๆไปนะครับ ดึง stick ลงมาแล้วถ่างออกนะครับ นะครับ ก่อนเล่นนะครับ เหมือนกับ ห้าศูนย์หนึ่ง เอส นะครับ เรามาดูที่ ตัว จี พี เอส นะครับ แถวล่างและแถวบนนะครับ หลังคำว่า จี พี เอส ต้องเกินอย่างละหกดวงขึ้นไปนะครับ ถึงจะสตาร์ทมอเตอร์ติดนะครับ เรามาลองเล่นกันเลยครับ ก่อนขึ้นบินทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน ผมก็จะแนะนำให้ hop อยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วอย่าลืมดูตัว จี พี เอส ว่าเปิดอยู่หรือไม่นะครับ ถ้า hop อยู่อย่างนี้แล้ว สักพักหนึ่งเขาไม่ไหลไปตามลมนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ มาดูที่รีโมทนะครับ ถือว่าตอบสนองได้ดีนะครับ ภาพชัดเจนดีนะครับ โอเค อย่างนั้นแล้วผมจะได้ลอง รีโมท ในการ Return Home เลยนะครับ อตอนนี้โดรนอยู่อยู่ไกลจากเรานะครับ เก้าสิบเจ็ด เมตรนะครับ สูง สามสิบหก เมตร เราจะให้เขา Return Home นะครับ โดยการกดปุ่มตัวนี้ทดลองฟังก์ชันว่ารีโมทตัวนี้นะครับ กับ ห้าศูนย์หนึ่ง เอ เนี่ยทำงานด้วยกันได้ไหมนะครับ เขาเริ่มกลับมาแล้วครับ เขาจะหันหน้ากลับมานะครับ ผมว่าโอเคนะ บินโดรนบินมาแล้วครับ นะครับ เมื่อโดรนมาถึงแล้วนะครับ เขาก็ค่อยๆ landing ลง ก็ถือว่าโอเคนะฮะแต่ข้างล่างมีเด็กเยอะนะครับ ผมขออนุญาตไม่เอาลงพื้นนะ โดยการตัด Return Home นะครับ พอตัดปุ๊บเขาก็จะหยุดการทำงานนะครับ เลยลอยนิ่งๆนะครับ ให้เรารอคำสั่งจากเราต่อนะครับ เล่นต่อได้เลยนะครับ ก็จะทดลองฟังก์ชันนะครับ การหลุดสัญญาณนะครับ โดยที่เราไม่ได้ต่อกับมือถือไว้นะครับ ต่อกับรีโมทอย่างเดียวนะครับ โดยการปิดสัญญาณเหมือนเดิมนะครับ ดูซิว่าโดรนเขาจะทำยังไงนะครับ ถอยมาแล้วครับ เรียบร้อยลงอย่างปลอดภัยนะครับ ครับรีวิวนี้ผมจะแถม วิธีการทำ Auto Take Off ให้นะครับ ในส่วนของ Auto Take Off เนี่ยของ Hubsan เองไม่ไม่มีมานะครับ แต่เราสามารถที่จะ apply ปุ่ม ตัว Return Home ตัวนี้ทำเป็น Auto Take Off ได้นะครับ ตัวนี้ใช้ได้กับทุกรุ่นของ Hubsan เลยนะครับ วิธีการคือเราสตาร์ทมอเตอร์นะครับ แล้วจับปุ่ม Return Home นะครับ ผมแนะนำให้จับนะครับ เพื่อเพื่อการหลงการหลงลืมนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ พอเข้าโหมด Return Home แล้วโดรนจะลอยขึ้นนะครับ เมื่อลอยขึ้นถึงที่ระดับที่เราพอใจนะครับ เราตัดสวิตช์การทำงานลงนะครับ โดรนจะลอยนิ่งๆอยู่ เท่ากับว่าเราจะได้ ฟังก์ชัน Auto Take Off ขึ้นมาอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ลองทำดูนะครับ แนะนำให้จับไว้นะครับ เราได้ปุ่ม Auto Take Off ขึ้นมาอีกหนึ่งฟังก์ชันครับ ลองทำดูนะครับ